เฮ้ย โหมาไม่สู้ไม่เสียงตกใจหมดเลย
นี่คุณ
อะไรครับคุณผู้หญิงเสียงดังอะไรครับ
คุณเองก็เห็นใช่ไหม
ครับเห็น
ที่คนอื่นยังเห็น คิดว่าฉันไม่เห็นหรือไงทำแบบนี้ไม่ละอายกันบ้างเลย
แหมแต่ถ้าเป็นคุณอะนะคุณก็ทำแบบเดียวกับผมนั่นแหละ
ฉันไม่มีวันทำแบบนั้นแน่นอน
ก็ ความต้องการของคนเรามันต่างกันดิคุณ
แล้วความต้องการแบบไหนอะถึงอยากจะได้ของของคนอื่นอะ
คุณพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะครับ คุณมั่นใจเหรอว่าของนี้เป็นของคุณน่ะ คุณน่ะมาทีหลังนะครับคุณผู้หญิง
แล้วไงอะ คนมาทีหลังมันไม่มีสิทธิ์หรือไง
โอ้ใจเย็นกว่าดิอย่าเสียงดังดิ นี่คุณ คุณน่ะมาทีหลังเนี่ยคุณต้องเข้าใจสถานการณ์ด้วยนะครับ
ฉันไม่ยอมหรอกนะ
เออรู้แล้วว่าไม่ยอม
ยังไงฉันก็ต้องได้มันเพราะฉันเองก็มีสิทธิ์
ก็ใช่แต่ตอนนี้คนเยอะ ไม่กลัวไปจุดสนใจหรือไง
อืม ก็ดี ฉันเองก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่ามันจะสักเท่าไหร่กันเชียว
เท่าที่ผมดูนะน่าจะหลายสิบบาทเลยอะช่วงเนี้ย ราคากำลังพุ่งแรงซะด้วย
ฉันว่าเรื่องนี้ฉันต้องโทรบอกใครสักคนแล้วล่ะ
เฮ้ยหยุดเลยนะโทรทำไมเนี่ยบ้าเปล่า
ทำไม
นี่คุณคุณใจเย็นก่อนนะผมว่าเรื่องเนี้ยเราคุยกันสองคนได้นะ ผมว่า เราไปหาที่ลับตาคนคุยกันดีกว่า
แบบนั้นเลยเหรอ
แบบเนี้ยดีสุดแล้ว เรื่องเนี้ย เรารู้กันแค่สองคนก็พอ
ก็ได้ แปลกดีเหมือนกัน วันนี้ฉันก็ว่างทั้งวันด้วย อยากหาเพื่อนคุยพอดี งั้น เราไปคุยกันที่คาเฟ่นู่นไหม
ผมว่า เราคุยกันตรงนี้แหละให้มันจบตรงนี้ไปเลย
ก็ใช่ไงฉันก็อยากจะคุยให้มันจบๆไป แต่ก็ อ๋อ คุณคงไม่อยากให้ใครรับรู้เรื่องนี้ใช่ไหม
ก็ใช่ไงก็เลยต้องคุยตรงเนี้ย
ได้ งั้นสถานการณ์แบบนี้ฉันควรทำไงอ่ะปล่อยเลยดีไหม
ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นหรอกคุณ แต่มันก็ต้องมีข้อตกลงกันนิดหน่อย
ข้อตกลงเหรอ ไอ้พวกผู้ชายนี่มันข้อตกลงเยอะจริงๆเลยกับการทำเรื่องเร็วๆแบบเนี้ย
อืม หน้าชาเลยกูนี่คุณ จริงๆมันก็เป็นหลักการทั่วๆไป ของเนี่ยไม่ใช่ของของเรา มันก็ต้องมาคุยกันว่า แบ่งกันคนละครึ่งดีไหมอะไรอย่างงี้
เรื่องแบบเนี้ยฉันไม่ยอมหรอกนะฉันรับไม่ได้เพราะยังไงอ่ะฉันก็ต้องได้ทั้งหมด
อ้าวคุณพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะครับ
ฉันไม่ยอม
คุณจะเสียงดังทำไมเนี่ยฮะคนเขามองกันหมดแล้วเนี่ย
<laughs> นี่มันต้อง เป็นแบบนั้นจริงเหรอเนี่ย
ผมยื่นข้อเสนอให้คุณแล้วนะ
อืม งั้น ฉันขอเวลาคิดก่อนแล้วกัน
ได้ งั้นผมจะยืนรออยู่ตรงนี้แหละ
นี่ฉันต้องใช้ผัวร่วมกับคนอื่นแล้วเนี่ย รับไม่ได้วะ อีตานั่นก็สนับสนุนกันดีเหลือเกิน ก็ผู้ชายเหมือนกันนะเนาะ แต่ก็อย่างว่า อะไรที่ไม่ใช่ของของเรา ก็อย่าไปยื้อเอาไว้ ดีนะที่วันนี้มาเห็นกับตา ไอ้ผัวเฮงซวย แต่ก็ดี ฉันจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้น
อ้าวไงคุณตัดสินใจได้แล้วใช่ปะ
ฉันลองคิดคิดดูแล้วอ่ะ ฉันว่าฉันจะต้องยอมปล่อยไป
คุณคิดดีแล้วใช่ปะ งั้นแสดงว่าของชิ้นเนี้ย ก็ไม่ได้สำคัญกับชีวิตคุณสักเท่าไหร่นี่
ใช่ ตราบใดที่ฉันยังไม่ตายอ่ะฉันก็หาใหม่ได้
โอ้ คุณนี่ พูดถูกใจผมมากเลยเนี่ยผมนับถือเลย
งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
เชิญ ใหญ่นั่น ต้องมีปัญหาเรื่องส่วนแบ่งแน่ บอกแล้วว่าอย่าโทรหาใครอย่าโทรหาใคร ไม่รู้แหละ ของเนี่ยต้องเป็นของเรา พูดเองไม่ใช่หรอว่าปล่อยอ่ะ แล้วอย่ามาขอคืนทีหลังล่ะ ไง คุยกันชัดแล้วใช่ปะ
ใช่คุยกันชัดแล้วว่าฉันจะให้โอกาสแฟนฉัน ฉันบอกแล้วไงว่าแฟนของฉันอะยังไงฉันก็มีสิทธิ์ได้เพียงผู้เดียว
อะไรนะ
ก็ที่เราคุยกันเรื่องแฟนฉันมาหากิ๊กไงจับได้คาหนังคาเขาเลยนะคุณเองก็เห็นนี่
เดี๋ยวก่อนนะ แล้ว ที่เราคุยกันเมื่อกี้
ถ้าเป็นแฟนฉันอะถ้าจะให้แบ่งให้ใครอะฉันทำไม่ได้หรอกนะแต่ว่า เขาก็มาขอโทษแล้วอะฉันควรที่จะให้โอกาสเขาเนาะ ขอบคุณคุณมากเลยนะที่คุยอยู่ด้วยตั้งนานอะ
เออแหมเยี่ยมเลยคุณดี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 
ฉันไปละ คนบ้าเลยวะยืนคนเดียวกลางแดดตั้งนาน
ว้า ตอนนี้ก็เหลือแต่กูเพียงผู้เดียวไม่มีใครหากับกูสักคนเลยว้า <laughs> ถึงจะร้อนไปหน่อย แต่ก็คุ้มที่จะยืนรอ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ทองเหรอ แล้วกูจะยืนอยู่ทำไมตั้งครึ่งวันวะเนี่ย ข้าวกูก็ไม่ได้กิน แถมกูยังยืนคุยกับไอ้เจฟยืนคุยเป็นว่างเป็นเวรเลยโอ้ย